ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมซันเนสวิตตัวนี้เราอยู่กันในโปรแกรม Blender นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนการทำดาบคาตานะนะครับผม โดยการทำดาบคาตานะนี่จะเป็นการทำดาบคาตานะแบบเบื้องต้นนะครับผมที่สามารถเอาไปใช้ในเกมกันได้นะครับ โอเคอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะมาสร้างตัวใบดาบกันก่อนนะครับโดยวิธีการสร้างผมจะ ไปแบบช้าๆนะครับผมค่อนข้างละเอียด อย่างแรกเลยนะครับผมให้เราเสก part มาก่อนนะครับผมเสกสี่เหลี่ยมมาก่อนโดยวิธีการเสกผมจะใช้เป็น Shift กับ A นะครับผม Shift A แล้วก็เสก N A ออกมาโอเคประมาณนี้นะครับ มานี้เราก็ขยายนะครับ ขยาย จากนั้นให้ท่านผู้ชมทำการไปที่ edit mode นะครับ edit mode โดยการกด tab คือวิธีการไป edit mode เนี่ยเราแค่มีสิ่งของนะครับผมสิ่งของเดี๋ยวมันก็จะเลือกเอง แต่ให้ดีให้ท่านผู้ชมกดที่สิ่งของที่ต้องการไป edit mode นะครับ กดแล้วก็กด tab ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกไอเนี่ย เขาเรียกว่า surface แล้วกันผมเรียกว่า surface แล้วกันนะครับผมเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่าใครจะเลือกเป็นเส้นก็ได้แล้วมาเลือกทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นเอาคือให้ดีเลือกถ้าจะเป็นหน้าทางนี้ทางหน้าก็เลือกสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปนะครับ ดึงขึ้นไป อ่ะความยาวประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมกด A นะครับผมตอนอยู่ใน edit mode กด A แล้วก็กด S นะครับผมกด ปรับขนาดแกน เนี่ยแกน x ให้มันเล็กๆสักหน่อยนะครับ ให้มันอยู่ขนาดนี้ จากนั้นให้ท่านผู้ชมกด Ctrl R นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นเป็น loop cut แบบนี้ขึ้นมานะครับผม โอเค เอาใหม่กด Ctrl R แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งนะครับผมเลื่อนขึ้นนะครับ มันก็จะเพิ่ม loop cut ขึ้นมา จากนั้นให้เรา เลือกตามความเหมาะสมนะครับผมไม่ต้องมาก ให้เราแล้วพอเราเลือกเสร็จก็ให้กด double click นะครับผม ถามว่าทำไมต้องกด double click นั่นเหรอ ถ้าสมมุติเรากดคลิกเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมลองให้ใหม่นะ อ่ะ Ctrl R เลื่อนเรากดคลิกเดียวนะครับผม มันจะยังไม่เสร็จนะ มันยังสามารถเลื่อนได้นะครับ ให้เราแต่ว่าเราต้องกดคลิกอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ พอเรา เขาเรียกว่าเลือก loop cut เสร็จแล้วนะ ก็ให้เรามาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ แล้วให้กดเป็นสีฟ้านะผม หรือว่าจะกดเป็นตัว O ก็ได้นะครับ คีย์ตัว O ประมาณนี้นะครับ กดตัว O ให้ กดให้เป็นสีฟ้านะครับ กดให้ตรงนี้เป็นสีฟ้า จากนั้นให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เป็นอันนี้ sharp นะครับผม ให้มันเป็นแบบนี้ จากนั้นให้ท่านผู้ชมมาเลือกตรงนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมลืมอย่างหนึ่ง คือเราทำตัวดาบเลยใช่ไหมครับ เราต้องทำตัวคมด้านคมดาบมันด้วยนะครับผม เราให้เรากด Ctrl R นะครับผม แล้วก็ให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ท่านผู้ชมกด เลือกเป็นเส้นแบบนี้นะครับผม surface เป็นเส้น แล้วก็เลือกตรงนี้ คือบางคนไม่รู้นะครับผมก็กด shift เลือกกด shift เลือกทีละอัน แต่มีอีกวิธีนึงนะครับ ถ้าทำเป็นเส้นตรงก็ให้กดตรงนี้ทีนึง จะได้เลื่อนมาด้านล่างนะครับผม แล้วก็กด Ctrl ค้าง แล้วก็เลือก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงมันออกมา โอเค ตอนนี้เราก็ได้ด้านนี้แล้วนะครับ จากนั้นผมจะทำให้มันโค้งนะผมวิธีการโค้งให้ท่านผู้ชมมาเลือกแบบนี้นะครับ เลือกแบบนี้แล้วก็กดอันนี้ให้เป็นสีฟ้าแล้วก็เลือกอันนี้เป็น sharp นะครับผมประมาณนี้จากนั้นให้ท่านผู้ชมกดตัว G นะครับ เดี๋ยวทำให้แกนตรงก่อนกดตัว G นะครับผมแล้วก็ขยาย นะครับเดี๋ยวเอาใหม่ กดตัว G นะครับผมแล้วก็ขยายแล้วก็กดแกน X นะครับคืออันที่จริงไม่ได้กดแกน X หรอกครับกดแกนขนานกันนะครับผมแกนที่มันขนานกัน ถ้าสมมุติท่านผู้ชม หันหน้าแบบนี้ใช่ไหมเวลาท่านผู้ชมโค้งท่านผู้ชมก็ต้องกด G แล้วก็กด Y นะครับ คือมันบังคับให้มันหันไปตามแกนนั้นแกน แนวแกน Y นะครับผมโอเคไปแต่ว่าครั้งนี้ผมเลือกเป็นแนวแกน X นะครับผมก็ต้องกด A เอ้ยกด G นะครับผมแล้วก็กด X แล้วก็ ทำการเนี่ยครับดึงให้โค้งจากนั้นพอมันโค้งแล้วนะครับผมจะปรับขนาดมันสักหน่อยโดยการกด A แล้วก็กด S กด S กด Z นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมก็จะได้ตัวดาบมาแล้ว ต่อไปให้ท่านผู้ชมมาเลือกตรงนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้สิตัวเลือกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ดึงขึ้น เลือกเส้นตรงกลางนะครับผมแล้วก็ดึงขึ้น ตามแนวแกน Z นะครับผมเนี่ยแนวแกนแนวตั้งนะครับผม แล้วก็จากนั้นก็ปรับมันประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็เลือกไอ้นี้เป็นจุดนะครับผมเลือกไอ้เนี่ย surface เป็นจุดแล้วก็ดึงลงมาเล็กน้อย ประมาณนี้นะครับ คือมันเป็นแบบมันไม่ได้แบบมีคุณภาพขนาดนั้นนะครับ โอเคจากนั้นให้ท่านผู้ชมทำการกด Z นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็น wireframe นะครับถามว่าเราเข้ามาในหมวดนี้เพื่ออะไรผมจะมาทำการนี่นะครับคุมตรงนี้แล้วก็ทำให้มันแบบโค้งๆนิดนึง ไม่ใช่โค้งๆหรอกทำให้มันเป็นแนวนี้ครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ผมต้องการจุดตรงนี้เพิ่มนะผม ต้องการจุดตรงนี้เพิ่มผมก็มาเลือกตรงนี้แล้วก็เลือกตรงนี้โค้งขึ้นไปนิดนึง ประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม จากนั้นถามว่าที่เหลือจะทำยังไงให้ท่านผู้ชมกดตรงที่เส้นนะครับผมแล้วก็มาตรงนี้กด Ctrl ค้างแล้วก็กดตรงนี้นะครับผม กดเส้นตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด Ctrl ค้างแล้วก็มาให้มันจบตรงนี้นะครับให้มันเป็นแบบนี้นะกด X นะครับผมแล้วก็กดไอ้ตรงนี้โอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวขอนึกก่อน ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ได้ละ แล้วเราก็มาตกแต่งนะครับผมตกแต่งนิดๆหน่อยๆปรับ นิดๆหน่อยๆนะครับเลือกตรงนี้ กด G กดแกน กดดึงมานิดหน่อย โอเคดาบเอาประมาณนี้แล้วกันนะผมใบดาบ กด G โอเคผมได้แล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคจากนั้นเราจะมาแบ่งตัวคมดาบกับตัวหลักมานะครับผมตัวหลักคือตัวพวกนี้ ตัวนี้ คือตัวพวกนี้นะครับผมคือตัวพวกนี้ ตัวหลักคือตัวพวกนี้ นี่คือตัวคมดาบนะครับผมแล้ววิธีการแยกเราเนี่ยเราจะใช้วิธีการ by material นะครับซึ่งมีคนมาสอนผมเหมือนกันนะ แต่ก่อนที่เราจะแยกเนี่ยเราต้องมา กำหนดจุดตรงนี้ก่อนนะครับผมกดจุดตรงเนี้ย กดตรงนี้ และเราสร้างเส้นตัดเพื่อมาแบ่งนะครับผมกดตัว J นะครับผมกดตัว J โอเคประมาณนี้เราก็จะได้เส้นแล้วนะครับผมแล้วก็ดึงอันนี้เข้าไปเดี๋ยวกดนี่ออกก่อนดึงเข้าไป ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคเราได้ละ จากนั้นท่านผู้ชมมาเลือกตรงนี้นะครับผมกด แล้วก็เลือกตรงนี้ปึ๊บ Ctrl แล้วก็กด Ctrl ค้างนะครับผม Ctrl ค้าง ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งผมลืมแบ่งจุดตรงนี้นะครับผมก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผมกดจุดตรงนี้แล้วก็จุดตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดตัว J ประมาณนี้นะครับได้ละได้เส้นแบ่งละโอเคต่อไปเราก็ ทำการเลือกตรงเลือกวัดเลือกด้านนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงไป คือทำยังไงก็ได้มันคุมตามที่ผมบอกครับคุมแบบเนี้ย คุมอันเนี้ย คุมอันนี้โอเคกด คือถ้าผู้ชมจะกดชิปหรือกด Ctrl ค้างหรือทำยังไงก็ได้นะครับผมขอแค่มันแบบเป็นแบบผมนะครับผมคุมแบบตรงนี้2อันแล้วก็ทั้งข้างด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับผมโอ้ลืมตรงนี้ลืม อันนี้นะครับโอเคได้ละจากนั้นให้ท่านผู้ชมมาที่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้สำคัญนะครับตรงนี้สำคัญดูดีๆนะครับผม ให้มากดตรงนี้ material ตรงนี้นะครับผมจากนั้นกด new นะครับกด new กด new นี่ถ้าเอาง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนเหมือนเราสร้างพร้อมที่จะใส่สีทั้งอันละ จากนั้นให้เรากดบวกนะครับกดบวก กดบวกถามว่ากดบวกเพื่ออะไรคือเหมือนกับกดบวกตอนนี้ถ้าสีแรกคือจะเป็นทั้งอันใช่ไหมครับแต่ถ้าสีที่2คือเหมือนเราเพิ่มอันเนี้ย ตามสิ่งที่เราได้ select เอาไว้นะครับผมแล้วก็กดassign เข้าไปคือตอนนี้เหมือนแบ่งละ assign เสร็จละจากนั้นกด new มานะครับกด new พอ assign เสร็จให้กด P นะครับผมกดทำอะไรตามเนี้ยทำตามแบบผมเสร็จกด P นะครับผมกด P แล้วก็ by material โอเคตอนนี้มันก็จะแยกชิ้นกันแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ พอเราทำเสร็จใช่ไหมถ้าท่านผู้ชมแบบไม่ต้องการงานเผาท่านผู้ชมก็ให้มาเขาเรียกว่า ทำการเก็บรายละเอียดตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นช่องว่างแบบนี้ให้ท่านผู้ชมมากดคลิกตรงนี้นะครับผมกดแท็บกด edit mode นะครับประมาณนี้ มันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรา by material มันเลยดีแบบเขาเรียกว่าเป็นช่องแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะครับ ให้เรามากดจุดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แบบนี้นะครับผม แล้วก็กด F นะครับ คือทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะ อย่ารีบแบบคุมทั้งอันเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าได้เปล่า โอเคได้นะครับ เห็นไหมมันอย่าไปเป็นงานเผานะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ต้องการก็สามารถปล่อยไปเลยได้นะครับ ปล่อยไปเลยได้ ประมาณนี้ผมขอไม่ทำแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวใบดาบมาแล้วนะ ต่อไปเราจะมาทำสันมันแล้วกัน ที่ด้ามจับนะครับ ด้ามจับ นั่นแต่ผมจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถามว่าพี่ทำไมพี่ถึงไม่ใช้ทรงกระบอกเหรอ คือมันเป็นเหลี่ยมนะพี่ เดี๋ยวต้องใจเย็น เดี๋ยวพี่จะมีสอนอะไรสอนเล็กๆน้อยๆอีก โอเค จากนั้นเราก็ปรับขนาดมันตามที่เราต้องการนะครับผม อ่ะ ผมจะเอาขนาดนี้แล้วกัน อันนี้แล้วก็ดูว่าได้หรือยัง หรือว่าอันนี้อาจจะปรับให้มันยาวขึ้นอีกสักหน่อย ประมาณนี้นะครับ จากนั้นสิ่งสำคัญเลยให้ท่านผู้ชมมาที่ add modify นะครับผม เป็นรูปประแจนี้นะ modify property โอเค กดเข้าไปแล้วก็ add modify นะผม เราจะ add bevel นะครับผม มันจะอยู่แถวที่ 2 ของโหมด generate นะครับ ประมาณนี้ กด bevel เข้าไป มันเป็นเหมือนกับการสร้างเขาเรียกว่าสร้างอะไรแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าการสร้างขอบของวัตถุนะครับ เนี่ยครับ มันมีหลายวิธีนะครับผมในการทำ bevel อันนี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่วิธีหนึ่งวิธีนะครับผม อันนี้สามารถเอาไปลองใช้กันได้ไปศึกษากันได้นะครับ แต่วิธีที่ผมจะใช้ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นเนี่ย การเลือกเส้นตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด Ctrl B นะครับ นี่ประมาณนี้ ให้ท่านผู้ชมมาเลือก surface เป็นเส้นนะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นเส้นพวกนี้ทั้งสี่ด้านนะครับ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ให้เป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ Ctrl B นะครับ Ctrl B คือใช้โหมด Bevel นะครับผม มันก็จะได้เป็นแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมเลือกลูกกลิ้งตามที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับ ประมาณนี้อ่ะ ผมต้องการแค่นี้พอ อ่ะ ผมต้องการแค่นี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะทำเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรแล้วอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว เรียกชื่อไม่ถูก ทำเขาเรียกว่า เนี่ยทำไอเนี่ย ป้องกัน เนี่ย อันนี้ประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรส่วน มันเขาเรียกส่วนอะไรของดาบคาตานะแล้วผมก็จำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผม อันนี้มันยังแบบดูแบบกระจอกกระจอกไปหน่อย เอามานี้ประมาณนี้ อ่ะใบดาบประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราจะมาทำ ไอตรงนี้ของดาบอะที่มันเป็นเหล็กอะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกเดี๋ยวเราไปลองทำกันดูเลยนะครับ วิธีการทำคือกด Shift A เพื่อแทรกสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาอีกอันนึงนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ขยายมานิดนึงนะครับ จากนั้นดึงขึ้น แล้วก็กดแท็บนะครับผมเพื่อเป็น Edit Mode กด Ctrl R นะครับผม Ctrl R จากนั้น ปรับเป็น wireframe นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็เลือกเส้นตรงกลางนะ แล้วก็ดึงมันลงมา โอเค เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ปรับขนาดสักเล็กน้อยนะครับ ปรับขนาดสักเล็กน้อย โอเค ประมาณนี้ แต่ถ้าอยากให้มันละเอียดก็เช่นแบบกดแท็บ เลือก Surface เป็นหน้านะครับผม เป็นหน้านี้ อันนี้ กับอันนี้ กดอันนี้ แล้วก็ดึงมันลงไป แล้วก็กด E X extrude มันนะครับผมลงไป ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ หรือไม่เราก็มาแทรก bevel ใส่ให้มันนะครับผม เพื่อให้มันแบบเป็นแบบ มีขอบนะครับผม จัดการเหลี่ยมอันนี้ของมันได้นะ อ่ะ เราก็ลองมา ใช้กันได้นะครับผม ไอเนี้ย bevel นะครับผม ผมว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ ในการทำโมเดลโดยใช้ แล้วเราก็ใช้ bevel เข้าไปช่วยเสริมในการสร้างขอบของวัตถุนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ยังไม่เสร็จนะครับผม เราต้องทำ ปลอกดาบมันด้วย ปลอกดาบ ปลอกดาบ ปลอกดาบวิธีการทำเราจะใช้สี่เหลี่ยมนะครับผม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเสกสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็ปรับขนาดนะครับผม ปรับขนาด ให้มันครอบดาบนะครับผม กด S กด X โอเค แล้วก็ลองปรับขนาดดู ประมาณนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผม ให้เรามากด ที่สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดแท็บเป็น Edit Mode นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ แล้วก็ดึงมันขึ้นมา พอดึงมันขึ้นมาจะเห็นได้ว่ามันยังไม่ตรงนะครับ มันตรงกับตัวดาบ เราก็ใช้วิธีเดียวกับการโค้งในการทำใบดาบเลยนะครับผมนั่นก็คือการเพิ่ม loop cut เข้ามาโดยการกด Ctrl R นะครับผม แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเข้าไป ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้ท่านผู้ชมมาเลือกไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ที่กดตัว O กดคีย์ลัดเป็นตัว O ให้ตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เลือกเหมือนกันเลย หรือว่าจะให้เลือกประมาณไอ้ตรงนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้ จากนั้นเลือก surface เป็นหน้านะครับผม แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ กดแกนให้แกน Y ตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็กด G นะครับผม กด G จากนั้นกดแกนแนวขนานของวัตถุนะครับผม แล้วก็เลื่อน ประมาณนี้นะครับผมได้ละเราได้ละ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าดูเผินๆแล้วมันยังดูแบบ ง่อยๆไปเราก็ใช้วิธีการของผมนะครับผมในการเขาเรียกว่ายังไงแล้วการใช้ bevel นะผม เลือกเส้นแบบนี้นะครับเราจะทำให้มันแบบดูโค้งๆหน่อยนิดนึง ไม่ดูแบบเหลี่ยมเกินไป ประมาณนี้นะครับแล้วก็กด Ctrl B นะผม โอเค เดี๋ยวเราปรับขนาดสักเล็กน้อยนะครับตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็เพิ่ม bevel สักหน่อยเพื่อความเป็นเอกลักษณ์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเพิ่ม bevel สักหน่อย เอาผมเพิ่ม bevel สักประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคผมได้ละผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่านี้เสร็จยังถ้ามัน ก็คือมันก็เป็นดาบแล้วนะครับมันก็สามารถเอาไปใช้ได้ละแต่คือมันยังไม่ค่อยสวยนะมันยังไม่ค่อยสวยนะผมแล้วก็ต้องมาตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะ ตัวสิ่งที่ผมจะตกแต่งก็คือตกแต่งปลอกดาบก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะไปตกแต่งตรงสันดาบต่อตรงนี้นะครับโอเค สิ่งที่จะตกแต่งคือเหมือนเขาเรียกว่าเป็นหัวของมันแล้วกันนะครับผมวิธีการทำผมจะใช้ในการโคลนมันออกมานะครับโคลนมันออกมาโคลนยังไงครับพี่โดยการเรามาไปที่ edit mode นะครับผมเลือกปลอกดาบกดไปกด Tab นะครับผมไปที่ edit mode จากนั้นเราก็กด surface เป็น สี่เหลี่ยมนะครับกด Z เป็น wireframe นะแล้วก็เลือกตรงนี้ ให้ใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้นะครับกด Shift D นะครับผม Shift D มันคือการโคลนนะครับผมให้กด Enter อีกทีนึง พอเรากด Enter เสร็จนะครับให้กด P เมื่อกี้เราทำการ bind material ใช่ไหมครับแต่นี่เราจะเปลี่ยนวิธีนะครับผมเป็นการ selection มันออกมา selection มันออกมาแล้วก็กด enter นะครับผม โอเคตอนนี้เราก็จะได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองปรับ เดี๋ยวขอปรับมันสักนิดนึงนะครับ หรือว่าเราจะใช้การsolidify ก็ได้นะผมเพื่อเพิ่ม เนี่ยครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ จากนั้นพอเราคิดว่าโอเคได้ละน่าจะได้แล้วให้เรากด apply มันเลยนะครับ apply มันจากนั้นเราก็มาตกแต่งได้เลย ตกแต่งได้เลยนะครับประมาณนี้ Ctrl B กด Ctrl R แล้วก็ อะไรทำนองนี้นะครับผมแล้วก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยอยากเพิ่มเส้น หรือว่าอยากจะทำอะไรนะครับผม เนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้มันยืดไม่ให้เวลามันแบบยืดเวลาเกินไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ต่อไปเราจะมาตกแต่งตรงนี้อีกนะครับ เขาเรียกว่าการผ้าไว้พันตัวใบดาบนะเอ้ยตัวสันดาบนะผมตัวด้ามจับ โอเคเรามาตกแต่งกันเลยวิธีการทำเราจะใช้ สี่เหลี่ยมนะครับผมสี่เหลี่ยมอันนี้ดึงลงมา แล้วก็กดขยาย แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะผมปรับขนาด นิดหน่อย ก็หากท่านผู้ชมท่านใดที่แบบมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรบางอย่างก็สามารถทัก Facebook เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ด้านล่างด้านใต้คลิปนะครับโอเคจากนั้นกดแท็บ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผมเลือกสวยเป็นเส้น เราจะมาทำการเพิ่มเหลี่ยมให้มันกันนะครับโดยการใช้ Bevel นะครับผม กดตัว Ctrl B นะครับผมแล้วก็กดปึ๊บ อ่ะประมาณนี้ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวขอนึกก่อนมันต้องเป็นยังไงแล้ววะ มันต้องเป็นแบบนี้แต่นั้นก็ Ctrl C Ctrl V มีอีกอันหนึ่ง อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วจากนั้นเราก็ต้องมาเพิ่มเส้นตรงนี้นะครับผม เพิ่มตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้จากนั้นเลือกตัวเป็นจุด ไม่ใช่แฮะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะครับผมอ๋อโอเคกดแท็บ Ctrl R นะครับผมสัก1แล้วก็2 3 4 5 6 7 8 9ให้เป็นเลขคี่นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเหมือนกัน1โอ้ไม่ใช่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับผมประมาณนี้ จากนั้น Z นะครับผมกด Z ค้างแล้วก็เป็น wireframe นะครับเลือก surface เป็นจุดแล้วก็ตรงนี้ ถามว่าจะทำอะไรนะครับผมเราจะมาทำ เขาเรียกว่าอะไรแล้วอ่ะ ตรงนี้กด G ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนาะ อ๋อผมเข้าใจละ เราจะทำยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะครับผม มันมีอยู่หลายวิธีนะครับ เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่มอันนี้เข้ามาปุ๊บ มานี่ ว่าจะตกแต่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยาก แล้วแต่จะตกแต่งเลยนะครับผม ส่วนใหญ่ผมตกแต่งแบบเรียบง่ายนะผมไม่ได้อะไรมาก กับพวกดาบแบบนี้ เนี่ยครับ คือเห็นไหมบาวิลมันทำให้แบบ มีเอกลักษณ์นะครับผมในการทำตัวดาบ ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับผม Shift D Enter กด P แล้วก็ Selection นะครับผม อันนี้คือขั้นตอนการตกแต่งนะครับถามว่ามันเสร็จแล้วไหมมันก็เสร็จแล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมจะเอาไป ตกแต่งเพิ่มเติมหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย อันนี้ กด Apply นะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการทำดาบคาตานะนะครับ สามารถเอาไปใช้ในเกมได้นะครับเนี่ยครับดาบคาตานะ ให้ดีนะผมแนะนำให้ท่านผู้ชมทำการ กรุ๊ปมันไว้ด้วยนะครับผมมันไม่เชิงกรุ๊ปหรอกคือมันเหมือนรวมเป็นอันเดียวกันนะครับถามว่าทำยังไงให้ท่านผู้ชมมาเลือกตรงนี้นะครับผมเลือกวัตถุตรงนี้แล้วก็กดชิปค้างเลือกอันนี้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  อันนี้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 แล้วครับแล้วก็ให้กด Ctrl J นะครับผม มันก็จะเป็นอันเดียวกันแล้วครับผมเป็นชิ้นเดียวกันละ ประมาณนี้โอเคนะครับ ประมาณนี้โอ้เสร็จแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างถ้าหากผมอธิบายหรือว่าสงสัย ยังไงก็สามารถทัก Facebook ส่วนตัวเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้หากท่านผู้ชมท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย